น้องเพิ่นเอาน้ำเข้า เอ่อ ควงควงอยู่ดอกพี่น้องห้องเพิ่นกะใครแต่ว่ามีน้ำเนาะ อืมเพิ่นย่อซอยกันพี่น้อง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้อง เปิดภาพมากับพอดีทาง อ่าสร้างเพิ่น เป่งน้ำเข้าห้องนอนพี่น้องเพิ่นสิเตรียมเทพื้นหั้นแหละเพิ่นต้อง อ่าเอาน้ำเข้าก่อนเนาะแต่ละห้อง เพิ่น ห้องนี้เพิ่นก็ใส่ อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะอ่า หมาดินพี่น้องเอ้ยหมาดินทราย บางทีก็
ว่าอยู่หันแล้วเปลี่ยนเลย
เอ่อ สบายดีเด้
อ่าสบายดี
อ <laughs> ปลาตัวนั้นแล้วเลยบ่
แล้วแล้ว
เออต้องใส่น้ำอีก
อืมต้องเปลี่ยน
ได้เทมื้อนี้เลยบ่จักเนาะ
ให้น้ำมันลง ขึ้นมือไม่แหละ
มือใหม่บ่เออคิดว่าเทมื้อนี้เลย
แม่ โอ้ยที่แต่เป็นซอยหวะ
<laughs> บ่ ว่าถ้าเป็นก็ช่วยเลยเนาะ
<laughs> ไปซอยที่ อืม
ต้องได้มุงอันหลังคาแล้วก่อนเนาะ
แม่ต้องมุ่งหลังของหลังคาเดี๋ยวเบิด
อืม อืม
เดี๋ยวนี่ก็บวมน้ำไว้มันแหน่ก่อน
บ่มน้ำไว้ให้มันแน่น
อืม
ดินกับทรายนี่ก็ดินบ่คักกว่าหรือทราย
ใช่แล้วครับ
อืมมันสิแน่นกว่าเนาะ
อืมก็
ไปจักรถรวมเบิดเพิ่นซื้อมากะ
หกโล
หกรถเนาะ
อืม
เออ พอดีเปิดภาพมาก็พอดีเพิ่นมาดินทรายไว้พี่น้องเพิ่นเอาน้ำเข้า เอ่อ ควงควงอยู่ดอกพี่น้องห้องเพิ่นกะใครแต่ว่ามีน้ำเนาะ เวลาอันเฮาเปล่งใส่มันจั่งแบบ คัก มาด้นก็แฮ่งสิแน่นเด้อนี่
อืม มาไว้จักชั่วโมงก็มี
เอ อ ยังในทางอันนี้พี่น้องประมาณแผ่นหนึ่งบ่ สองเออสองแผ่นบ่เนาะ ว่านนี้มุงจักแผ่นว่านนี้
วันเก่า
เก้าแผ่นเนาะ เด้อพี่น้อง
พอเป็น
เพิ่นลงมือตอนแรกนี่ก็แล้วแล้วเนาะ
อืมลงตอนแรกก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย
ทางหน้า
ย่างย่าง
อืม เสร็จสิ้น
ย่างสำหรับย่างรถใหญ่
<laughs>
เพื่อนแต่แบบนี้ว่า
อืม
ยัง
ก็สิใช้แบบนี้แหละแต่ว่าเรือนเราบ่ได้อั่นกั้นห้อง
ว่าได้ อืม
กั้นเอาไผอยากนอนก็มีแต่อัดเอาหั้นแหละบ่เป็นหยังดอกบ่หลายคน
เอา เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ขั้นไปให้
<laughs> ว่า เพิ่นมาอาบน้ำไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิดปูนบ่เบิดปูนบ่คือบ่เกินสามศอกดอก
ผู้ให้เก่งสบายดีเด้ อ
สบายดีเด้อ
เอาบักหุ่งอยู่ไส
อืมตำให้กินหน่อยเด้อ
เจ้าและตามสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> เพิ่นไปเอาบักหุ่งมาพี่น้อง มาตำบักหุ่งกิน อยากกินตำว่ะ
แม่น เอามือกล่องและตำให้กินจังจังแซ่บ
<laughs> มือกล้องตำให้กิน เผ็ดยังบ่ลาวเด้อเพิ่นนี่พี่น้อง พอสร้างเพิ่นสร้างมาเนาะเราก็บ่ได้กินเผ็ดดอกเพิ่นว่าว่าเอาแบบเผ็ดๆ
แล้วแต่นะ
อืม
ไหนน่ะอยู่มองงานน้องแข่งขันกับพ่อ
เฮือนหอเฮายังบ่ซ้ำนี่ซ้ำเนาะเฮือนหอเฮาหอมๆหนึ่งบ่จักเฮือนหอเจ้าเด้ซะอยู่ไส
อื้อหือยังเลย
เพื่อน
ยังเลย
เพื่อนหอยังสร้างอนาคต
มีแล้วมีแล้ว
เพื่อน
ไม่คือเราเฮ็ดเวียกไงบ่ทันเฮ็ดบ่
ยังเพิ่นกำลังเอาทรายเอ้ยบ่แม่นเพิ่นมาน้ำ
เอาหน้ามา
บ่มน้ำเนาะ
เจ้าสองวันคือรอแท้
เฮาเว้าว่ามาน้ำพี่น้อง
บัดนี้สีผมใหม่บ่ได้อาบน้ำใหม่นี่
มีซื่อ
มีชื่อ
อืมหวีผมซื่อๆยังส่ำนี้เนาะโอ้ปาติโต
แต่งตัวนี่รอกว่านี้
ปา
เรียบร้อยแล้วพญาแวงเนาะ
หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หายากแล้วพญาแวง
ทางนั้นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่น
คุณแผนก็บ่แวงเนาะเออพญาแวงเว้ยคุณแผนยังว่าน้อง
อันนี้สิเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้อง
พญาแวง
แต่ว่าอันนี้เพิ่นยังบ่ทัน
เด้พญาแวง
ได้มาบ่จักเพิ่นมาน้ำแล้วบ่
เรียกว่ากว้างนะแม่
คุณแผนสาวติดสาวโหลด
เฮาเพิ่นเอิ้นว่ามาเนาะ
มันก็ แบบถ้าเปิดทางคนไทยเนาะ
ธรรมดาเลย คนธรรมดาอะไรก็สาวสองวัน
กว้างหั้นแหล้วส่ำนี้ก็
เราเปิดทาง
อารมณ์
อยู่ทางในเมืองก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเราเคยอั่นไปอยู่มาเนาะ
เราคือคน
ห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบ
ก็สิประมาณนี้แหละ
เจ้าของลูกเพิ่นที่คุณ
บ่อยู่ในเมืองลังบ่อนประเทศบ่ได้กว้างปานนี้นะ
อืม หอมๆหอมแล้วก็สั่นเนาะเราเห็นนะ
มันสิประมาณ แปดสิบเซน
ต่อจะอันนั้น
อืม
แต่ว่าเพิ่นติด
เราบอกว่าในต่อ
ติดกะโหลติดหยังอ้อมแต่เพดานนะงามเลยนะ
โดย งามแหละกว้างขวางเด้พี่น้องเพราะว่าหลังคามันสูงเด้
อันนี้
มันสิเฮ็ดให้อันโล่ง
เพิ่นสิเฮ็ดเรือนหอเพิ่นเลือกเพิ่นเ
อันนี้เป็นแม็กเลยนี่
แม่น
เลือกไว้แล้วบ่แทน
แต่ว่าเออ
ทางในพี่น้องเอ้ยเรือนแม่ตู้คำเพิ่นก็ได้
เอาเจ๊ของเจ้าแล้วมาอยู่นี่ก็ได้
พอดีอยู่แล้วส่ำนี้ก็เนาะ
จะได้อยู่นี่แล้วจะได้เฮ็ด
เตรียมจะส่งงานครับ
นี่แหละ
นั่นแหละ
เออบ่ดี
เดี๋ยวนี้
เออบ่ดีโน่ว่ากัน
ตัวนี้ได้แล้ว ยังห้องนี่เนาะ
นี่แหละสิคนมาเรียน
อ่า
น้ำก็ใสใสพี่น้อง
อยู่สวรรค์กับม่วนเลยนะไอ้พวกอยู่สารวัตรมีแนวหาร้ายเลย
ใสคัก ใสคักว่าน้ำเพิ่นก็เนาะเขาเบิ่งห้องบ่
แต่ไปเอาปลามาขายยังไงเลยสารวัตร
ทางอ้ายธงสบายดีเด้อ
เออลงเอ๋ลงตลาด
สิไปไสตาทาน
สารวัตร
ยังบ่ได้ไปไสยังขุดห้องน้ำอยู่
เอ้าสารวัตรอยู่บ้านไหนบอก
อืมยังบ่แล้วบ่
แม่น
เอามาคงสิโด
เพิ่นก็มาขุดห้องน้ำหับอันหับงานเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวกินสารคม
แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเนาะ
อยู่ว่าพี่
แล้วนี่เพิ่นก็เบิกเงินแล้วบ่จัก
บ้านนักดาวดินก่อ
ไอ้ล่ะเพิ่นว่าโอ้แฮงบ่มีเงินใส่น้ำมันนี่
ไม่มันเอาลงมาอีก
ใกล้เสร็จแล้วละ
อยู่
น้องเคยอยู่ทางนี้
ที่ใหม่เนี่ย
เจ้าบ่รอด <laughs>
ใหม่โอ้ ไม่รอด
คือบ่ไปตำบักหุ่งให้กินแหน่บ่เคยตำเลย
ไอเจ้า
เจ้านั่น เจ้า ไปสอนแฟนเจ้าตำนะเพิ่นยังบ่ได้เคยเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค บ่ได้กินดอกถ้าเจ้าโอเคอยู่นี่นะเดี๋ยวเจ้ามุงหลังคาไปตำเลยไป
กินหัวหน้าเพิ่นยังอันนั้นอยู่
ยังจะพักผ่อนบ่
แม่นยังหลับตาอยู่
อืม <laughs> ยังหลับตา
ยังบ่ทันตื่น
เอ้อสร้างนี่เนาะ
มันทำให้โต
ทางอ้ายอ้ายลั่นเพิ่นพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี เออ
เพิ่นก็มาเนาะมาได้จักมื้อแล้วอ้ายซองแล้วบ่
มาได้สองสามมื้อนี่แหละ
สามมื้อนี้แหละเนาะ
แม่นสามมื้อนี่แล้ว
เพิ่นก็มาเพื่อนแม่ตู้คำพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดคลิปแล้วก็
อี
มาเยี่ยมยามเนาะ
โดย
เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องแต่ก็แต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเนาะอ้ายเนาะ
ไม่ โดย
มีเวียกอยู่ แต่เพิ่นก็ช่วงนี้ก็
ผัวสลัมพรเด้ออย่า
อืม
คนบ่จักเฮาเด้
ผัวเอื้อยลำพรพี่น้องเอ้ย <laughs> เอื้อยเพิ่นก็คาลูกน้อยเนาะช่วงนี้
ลูกสี่เดือนแล้ว
แม่นใหญ่ๆพู้นแหละจั่งสิเอามาอั่นตากลม
แม่ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเนาะพอดีมาแหละโตโตเพิ่นจั่งแข็งแรง
แม่ มาแล่นหลินแถวเฮือนน้องลาตี้ ยังสิไปเยี่ยมยามกันอยู่
อืม แม่นเลยแต่เก่านะไปหากันดูพี่น้องเพิ่นได้ลูกแล้วก็เงียบ
ยากแล้วบัดนี้
<laughs> เพราะว่าเด็กน้อยเนาะยังบ่ทันแข็งแรง
แม่
เพิ่นก็มาคือกันพี่น้อง
ยาก
เอาที่สบายเลยเด้อ
โดยโดยโดย
<laughs> มื้อนี้แม่ตู้คำเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ ทางนั้นเพิ่นก็สิพากันตำบักหุ่งบ่จักเนาะ อืม
ว่าต้องวันเอาน้ำเขาที่หลุดเนาะ
แม่น
อ๋อเป็นเขาหลายเดี๋ยวว่าน้ำ
แล้วก็มันโยกหมดแล้ว
อืม
มันได้
บ่พอแล้วเข้าใหม่
บอกน้ำบาดาลเนาะ
อ่า
เป็นดินทราย
แม่นแหละ
ดีแต่ว่ามีไฟฟ้า
โยบลง
ทางนั้นเพิ่นก็สิตำบักหุ่งเด้อพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นตำบักหุ่งก่อนเนาะ ไปหาบ่าววันทองก่อนบ่าววันทองว่าสิตำหรือสาวผู้วง เวลานี้ก็จัดการนี่แหละมื้อนี้เนาะมื้อสุดท้ายบ่มื้อนี้นะ
สุดท้ายอีกแล้ว
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
มามื้อใดกัน <laughs> คือสิมื้อสุดท้ายหั้นแหละพี่น้อง มาเบิ่งไอ้วันทองเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะเพิ่นสิตำบักหุ่งว่ะ เพิ่นว่าว่าให้อันน้องลาตรีตำแต่น้องลาตรีว่าบอกให้เพิ่นตำให้กินเนาะ
ให้อัน
อันลองให้ลุงซิมเบิ่งดูว่าสิเป็นแนวใด
เด้สิเพิ่นสิให้อัน
สาวๆบ่
สาว
ย่านว่าเจ้าจะตัวข่อยแล้วซะ
คนนั้น เราเป็นคนฝาก
ไผก็อันนี้นะ
ปะ
จะเอิ้นป้าบ่อืม
สบายดี
เอาสบายดี เพิ่นสิตำบักหุ่งให้กินเนาะ
ป่าซาคนกู
โอ้ สิไปไสสิไปเตาถ่านบ่หรือว่ามานี่ก่อน
ฮะ
ไปเตาถ่านมาเลย
แม่นว่าสิไปตะทาน
อืม
ทางอ้ายเพิ่นว่าชวนไปเฮือนสาวๆนำ
เออ ไปเฮ็ดเวียกเนาะถือเครื่องบ่เจ้า
ยอมแหลคนกู
เพิ่นว่าไปตอนค่ำเพิ่นว่า
แม่นๆพอดีเลย
เพิ่นชวนไปนำ
เพิ่นตำบักหุ่งให้ อันพอสร้างกินเนาะพี่น้องกับไอ้วันหั้นแหละ
ๆมีดคืองามไปซื้อไปซะบ่
พอสร้างเพิ่นได้นี่
ตามบ่ไอ้ธง
บ่เห็นหน่อยหนึ่งก็หายเนาะ
จะจับกล่องคือมือบ่สั่นวะ
จำบ่เป็นได้ อิหยังบ่เห็นหน่อยหนึงนะฮะ
เอาเฮาก็จับบ่ให้สั่นแล้วว่า
บ่เห็นมีดบ่
เด้เพิ่นนี่เด้จับกล้องบ่งามเดี๋ยวเพิ่นให้เอาให้เอาเลยนะ
หายหายแล้วเนาะบ่จับบ่งาม
แม่
บักหุ่งเพิ่นจับบ่ เอามาหลายแต่พี่น้องสามหน่วยพุ
ถามพวงพุ่น
มันนั่น
เข้าห้องน้ำส่วนตัวกันเด้อ
อืม
ไปเลยไปเลย
สาวภูวง
ต่อยแล้วมันลงบดสบายดี
คือมืดแท้วะเป็นน้ำมุมกล้องแน่ๆเลย มืดเนาะเออทางนี้ใครแน่ ยังบ่ทันเฮ็ดเวียกเพิ่นเลยมีเวลาพักผ่อน
ก็ได้ได้ตัวบักใหญ่นี่
พูดหยัง
ผาสร้างเพิ่นมุงหลังคาอีกแล้วพี่น้องจักหน่อยกะเพิ่นกำลังเอาน้ำเข้าอันแต่ละห้องเนาะ เพิ่นแช่น้ำมักน้ำเฮาก็เว้าไปเลยเลย <laughs> มักน้ำ <laughs> เจ้าอย่าหัวข้อยข้อยเว้าว่าบ่มน้ำ
ถือแล้วเด้แล้ววะบ่มวะ
เพิ่นเอาเห็ดให้ดินมันแหน่นเนาะแล้วเพิ่นก็สิเทปูนบัด
แม่นถ้าบ่อันนั้นก็ดินบ่แน่นแล้วเนาะ
เทพืชบัดเทเทปูนทางนี้ก็
อืม
เว้าอิหยัง บ่ล่ะติ
หึ ฮะ
เว้าหยังให้นี่
จักเพิ่นว่าหยังข้อยบ่ได้ยิน ถ้าเพิ่นตำพี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บคัก
หมุดเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย
ใส่
มาเบิ่งนี่
กระต่า
คือตัว
ใส่
ไผ
ใหญ่หมดยังคือตัวใหญ่แท้นี่บ่มีเงินพร้อมไหมไปเบิ่งเลขนี่เต็มมึงนี่
ใส่
เบิ่งสิซื้อเลขบ่
ว้า เต็มไข่เลย
หมดอันนั้นดีอันนี้นะ
เห็นบ่นี่นี่กระตานี่
หมดยัง
อืมหมดอันนั้นเด้หมดลีนนะเขาเอิ้น
เห็นบ่
หมดลิ้นว่าจะจับแดนตอดมือได้
ตัวตัวใหญ่ๆนะ
โอ้ตอดได้นี่
ต่อเจ็บได้
ผักว่าซั่น
อืม
บาย
เอาหมากเดียวบ่
ทั้งนังมันน่ะเนาะ
ไผสิกินนำแหน่
มันคอยได้ได้ใส่
ให้แม่สิกิน
ถามเพิ่นนะ
อ่ามันกำลังมัน
อ้าว
สร้าง
กำลังก่อดิน
พอพอสร้างเพิ่นบ่ได้กินบ่ซะ
แม่น
ทีมงาน
พอสร้างก็กินคือกัน
แม่น
กินนำกันหั้นแหละเนาะ
ฮะ
หมากเดียวก็พอแล้วบ่จักหลายเลยถ้าเพิ่นอันมุงหลังคาพี่น้องจักหน่อยเพิ่นยังนอนพักผ่อนอยู่เนาะเพิ่นเอาน้ำเข้าห้องนอน
นี่เอาไปเลี้ยงปลาตัวนี้เอาไปรัดอยู่อันนั้น ไปรัดหวยเออสุ่มก็มีอ่าตัวนี้รัดหวยซุ่มนี่เอาไว้งำปลาส่วนตัวนี้
เพิ่นบ่มน้ำไว้ก่อนเนาะสองห้องพ้าที่โต ฝนน่ะพี่น้องพ้ามืดครึ้มมาเลย
ใส่พักมาตอนไปหวย
โอ้ มืดครึ้มมาคักอะเลย
ไฟใส่กับแขนมาตัวนี้
มาทางนี้เพิ่นก็ลงมือ ลงมือมุงหลังคาต่อแล้วพี่น้องเพราะว่ากี้นี้ฝนตกหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นก็เลยหยุดก่อนเบิ่งอ้าพ่อเฮาขึ้นสูงแท้โอ้เพิ่นขึ้นยิงเนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นแผ่นสั้นเนาะ <laughs> ถ้าฝนตกก็หยุดไว้ก่อนเนาะเพราะว่า <laughs> ฝนตกแล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องอืมมุงหลังคามื้อนี้ค่อยขึ้นเนาะ
ไหม
ใครแต่ตัวนี้แผ่นสั้นเพราะว่าตัวใดแผ่นยาวแล้วก็บ่ได้เนาะ
แก้ยัดใส่บนไม้บนเชือกเจ้าหันกับคุณใต้เจ้าแก้ออกถอดออกมาไปว่าไปว่าจังว่าว่าเอ้ยมันไงคือพุ่นแท้ประมาณคนเรียกเจ้าตัวนั้น
<laughs>
อุปกรณ์เจ้าเสียมพร้อม
ไกลขึ้นถึงหรือไกลลงหลุม
เทิงลุ่ม <laughs> เยี่ยมบ่ใครแต่ว่ามันบ่ยาวปานใดแหละเนาะย่อง่ายอยู่
กำลัง
นี่มันเหี่ยมันเหือเฮินอยู่
อืม
เขาเป็นอะไรแล้วเขาก็เก็บไว้
ทางพ่อสร้างเพิ่นสิเป็นคนขึ้นไป อ่าแหน่เบิ่งเนาะว่ามันสิเพียงกันหรือบ่หั้นน่ะเพิ่นก็เป็นคนไปยิงแหน่พี่น้อง
แดดมาก
ยิงน็อตเพิ่นก็สิใช้อันจักรเนาะอาจจะได้ยินเสียงรบกวนแหน่น้อยหนึ่งเพราะว่ามันต้องได้ซีรูอืมแดดนี่
อ๋อยับไปพูดไป
อ้าว บ่าววันทอง ยังตก
มามาพี่น้อง
นั่นก็แก้
อันนี้บ่
เออลงมา ลงมาลงมาลงมา Thank you so much.
โอ้ยมาเลยมาเลย
เพิ่นมายืน
ข้างหน้าเจ้าให้ เขาก็ทุกไทยช่วงไทย
ยืนหลังคาสี
ยกแผ่นนะ
ก็สิได้อยู่ดอกเนาะ
ก็สิใส่มือกล้องก็โอ้
<laughs> เจ้าคือเท่แท้เจ้าคือเท่แท้ <laughs> อยู่เทิงหลังคาพี่น้องลมเนาะ <laughs> อืมเป็นยอซอยกันพี่น้อง มันอาจจะหนักแน่เด้อ
เอามา บ่บ่ เอาเปียก
เออติดตัว
เมื่อวิทย์เบื่อคนเลยเด้อ นี่เหรอวะ เออ เจ้าคอยเจ้าคอย
โอ้ยเกาะใหม่เนาะ
อ่า
เออไปจับตั้งให้นั่นเนี่ยค่ะ
ลงมาวัน
ยันตั้งมันนั่นรุดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันลมนี่ ได้บ่
ไปตั้งในทางนั้นนะ
ตั้งมันอันนั้นเนาะพี่น้องมาเพิ่นบ่แน่นได้นี่ ลม
ดีไฟเด้อบัดซื้อสายหันดีไฟแล้วนี่
อืม มันลมแน่เนาะพี่น้อง
เพราะว่า มันก่อก็จะได้ ตัวมันขับครับ
เพิ่นขึ้นไปแก้อยู่เทิงเพราะว่ามันลมแฮงอยู่หลุมก็ได้สิเอาขึ้นไปเป็นแผ่นเลยคือสิย่อบ่ไหวเนาะเพราะว่า
ก่อไปนะ
ผู้จับอยู่หลุมสองคน
ตัวนี้
อ้าลมแฮงเลยมื้อนี้ ลมเนาะ ลมแฮงๆ
นี่ว่านี่ ก่อท่านนี้มาอยู่ทางเงือนี่ ถอด น็อตยิ่งไว้ ก็ถอด เอาห้อยชื่อใส่ เรามาอยู่ทางตะเวนออกเด้อตะวันแรก แรกเขาเขาเวียนว่ามันก็ดึงเขา อยู่ได้ทางใต้ ตีจ้ะ
ง่ายอย่างสายไฟเนาะ อ้าลมดิ
แดกไหม
ลมเนาะ
เอาวะ
ลมแห้งอ่ะอยู่พี่
พายุเข้าอีกเหรอ
เดือน
เด้อล่ะเพิ่นมาเลย
แม่น
เดือนชีวิตมันบอกเดือนที่จองมัน
<laughs>
ยาวได้ได้เราเนาะ
ใครแต่ว่าเอาขึ้นแบบบ่อัน
ยาวดีๆ
แบบบอเอาขึ้น
แก้เลย
พอเนาะ
เพื่อ
แม่นถ้าเป็นแผ่นเลยนี่ลมบ่ได้ดอก
แผ่นเนาะ พอดีลมตีเนาะ
ย้านลมพัด
ไม่บาซาตอนนี้นะงะ ตอนลูกหัวลงบ่อแล้วเพราะว่าแต่งตู้นี่จะหน้าแดง
<laughs>
ร้อยกระทงเลยเพราะว่า
เออเรามายออกดิ จับแน่นๆ <laughs> แม่นลมแฮงเนาะ
จนลัง
มุงหลังคาพี่น้องมื้อนี้ก็แล้วแหละยังอีกสองแผ่นเนาะ กับทางหน้าพู้นแหละแผ่นสั้นพู้นแหละเพิ่นสิมุง
ข้างหน้าสองแขนเพิ่น
แม่น เพิ่นเอามาส่งตอนแลงนี่แหละพอดีได้มุงเนาะเพิ่นก็
เนาะเป็น
บอกยามแลงๆหน่อยหนึ่ง
ขาเข้ามา เจ็บข้อ คือเราถึงไหม เรือทั้งวันเรือ เออลากเรือเออ เออจะลากมาก คือว่า ไว้ยากแต่ได้
เอาขึ้นผิดบ่
ลูกสับนอก แต่ว่าจะไหวรถจะไหวรถ ไอ้ลูกพี่จะจับสุดเลยพี่จะไหวรถจับไหว
แม่แล้วแม่จะลูกพยายามพาจะไปเลยฉันกำลังจะไปที่ไหน
เออ มึงไหวรถทั้งวันเออให้ลูกพี่จะจับพี่เออมึงไหวเลยรถ เฮ้ย
มาจับมาจับขางนี้มาจับขางนี้
ทางทางยังเขาไปเอิ้นดอก
<laughs>
จะข้างใต้ข้างเนื้อเรือตั้งคล้องว่าทางนั้นเนื้อทางนี้ใต้
เพิ่นโง่ลังกะสีก่อนพี่น้องเอาขึ้นผิดเบื้อง
ทางนี้ทางนี้ใต้ เนื้อ เออจับชนเรื่องนี้เออจะก็ลากมาโลด ลูกพี่จะก็จับอวยโลด
ลมแห้งเนาะมื้อนี้ก็
นี่ แล้วเอาไปพุ่น
จะก็ยอด
เยี่ยนโชยพวก อันนี้กันอารมณ์แห้งมันพาไปเลยได้ห่ะ
ไอ้ท่านเข้าก่อนแล้วเราเคาะเราจะก็ดึงห้าเราบอก ไว้บ่บ่ยับ
เร็ว
ทั้งวัน
อย่าห่วง
ตาเราเคาะไปเนี่ยเราแกงห้ามันแล้วว่าเออดึงมาสาดมาคั่วแล้วก็ดึงห้าโลด
แล้วลุกค่ะ
เยี่ยมแกงลูกพี่ เออ
เพื่อนกัน
มันลมเนาะเพิ่นยังยิงบ่ได้ซ้ำ ต้องจับให้แน่นๆพี่น้อง
ได้แล้วบ่
ทั้งลมทั้งฝนเนาะ
อากาศลมแน่ ช่วงนี้เป็นช่วง อั่น ลมแล้วก็ฝนเนาะ เดือนสิบเอ็ดเข้ามาแล้ว
ก็แฟนขนาดนี้เลย
อ้าท้องฟ้า
ตามเราตามเราได้
ยิงไปเทื่อละขั้นตอน เพราะว่าเพิ่นต้องเบิ่งก่อนว่ามันสิเพียงกันบ่
อันยังแทกอยู่
แม่น
แทกเราเลย
ได้แล้วบ่ทักเจ้าฮะ เออคอยจะทักว่าทักพี่มันทันกันใจ ลง ลงลง ตามตามตาม เย่ เอา เอา เชื่อ เจ้าเขานี่กว่าเดือดของมัน มานามือโตมันติดต่อกัน
เพิ่นกำลังยิงน็อตอยู่พี่น้อง <laughs> เวลาเพิ่นกินหยังเด้เนาะ ทางเทิง
ตำถั่วกิน
เออตำบักถั่ว หลังจากที่เพิ่นเอาขึ้นแล้วเพิ่นก็ต้องได้ยิงน็อตก่อนพี่น้อง แผ่นสุดท้ายเนาะ หลังจากว่านี่อ่าหลังคาบ่พอ เพิ่นก็สั่งมาเพิ่ม ลมลมพี่น้องมื้อนี้ อากาศลมแรง เวลาขุดแล้วแล้วห้องน้ำนะ
ยังตักดินอยู่
เออ เอื้อยบุญเพิ่นก็มาพี่น้อง มายามแลง ทางนี้เพิ่นก็อาจจะซีแล้วแหละบ่จักเนาะ เพิ่นยิงน็อตหั้นนะพี่น้อง เราเอิ้นว่าซี <laughs> อาจจะได้ยินเสียงรบกวนแหน่น้อยหนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นมุงแต่เช้าแล้วเนาะ พอสร้างเพิ่นก็ลงมือแต่เช้าๆพู้นแหละ ยังเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้อง ว้าลมๆเนาะ ข้างนี่ เพิ่นยังสิใส่ป้านลมอยู่เด้อนี่เนาะ เบิ่งทางใน เบิ่งล่ะ บ่มน้ำไว้แต่ละห้องเนาะ ตัวนี้คือสิได้เลยแหละ ยังอีกอันหนึ่ง ยังอีกอันตัวนี้แล้วก็ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่มน้ำใส่แต่ละห้องหั้นนะ ยังอีกแผ่นทางหน้าพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็แล้วแหละ เพิ่นมุงเรียบร้อยเนาะแผ่นใหญ่ก็ได้ พาติโต ซอยกันพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นก็ ลมลมมื้อนี้เนาะมีแต่ว่าเฮาก็สิขอจบคลิปก่อนแหละพี่น้องบัดนี้ก็สร้างก็ลงมือเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ช่วงยามแลงๆเนาะโดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี